สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลสุขภาพที่น่าสนใจกับเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเอ่อใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ เรื่องไขมันในเส้นเลือด ซึ่งหลายคนพอได้ยินปุ๊บ อาจจะนึกถึงแค่เรื่องน้ำหนักตัว เรื่องความอ้วนอะไรแบบนั้น
ครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ระดับไขมันในเลือดมันส่งผลกับสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือดของเราโดยตรงเลยนะครับสำคัญมาก
ใช่ค่ะ เพราะเห็นว่าภาวะไขมันในเลือดผิดปกติเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงอันดับต้นๆเลยของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ๆ ถูกต้องครับ เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลย
วันนี้เราก็เลยจะมาเอ่อเหมือนมาขุดคุยข้อมูลกันค่ะ จากบทความสุขภาพที่รวบรวมงานวิจัยไว้น่าสนใจมาก เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่าไขมันในเลือดคืออะไรกันแน่ มีกี่ชนิดทำไมบางตัวดีบางตัวร้าย
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย คือมีอาหารอะไรบ้างที่มีข้อมูลว่าช่วยลดไขมันพวกนี้ได้ ซึ่งในบทความเนี่ยเขามี list ไว้เอ่อตั้ง สิบห้า อย่างนะครับ
โหเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะสกัดเอาข้อมูลสำคัญสำคัญ จากแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยมาย่อยให้เข้าใจง่าย ๆ เลย ให้เห็นภาพชัด แล้วก็ได้เป็นแนวทางปฏิบัติ แบบว่าเอาไปเลือกกิน เลือกปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เพื่อดูแลหัวใจกับหลอดเลือดของเรา ให้แข็งแรงเลือดไหลเวียนดีๆ ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราอ้างอิงวันนี้ก็มาจากบทความสุขภาพที่เขารวบรวมงานวิจัยเกี่ยวกับอาหารลดไขมันในเลือดโดยเฉพาะเลยนะคะ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นฐานกันก่อนเลยดีกว่า ไขมันในเลือดนี่มันมีอะไรบ้างคะ ดูเหมือนจะมีหลายชื่อหลายตัวจังเลย
ครับ ถ้าพูดรวมๆนะครับ ไขมันในเลือดหรือ blood lipids เนี่ย ก็คือสารกลุ่มไขมันที่มันลอยอยู่ในเลือดเรานี่แหละ ตัวหลักๆที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ คือร่างกายเราจริงๆ ก็ต้องการทั้งสองอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีไปซะหมด คอเลสเตอรอลก็เอาไปสร้างผนังเซลล์ สร้างฮอร์โมนต่างๆ ส่วนไตรกลีเซอไรด์ก็เป็นแหล่งพลังงานสำรองให้ร่างกาย
อ๋อค่ะ
จะเริ่มส่งผลเสีย
ที่คุ้นหูมาก ๆ เลยก็คือ แอล ดี แอล ที่เขาเรียกว่าไขมันเลวกับ เอช ดี แอล ไขมันดีใช่ไหมคะ บทบาทมันต่างกันยังไงคะทำไมตัวหนึ่งถึงร้ายล่ะคะ
ครับ ตัว แอล ดี แอล หรือชื่อเต็มๆ คือ Low Density Lipoprotein เนี่ย หน้าที่หลักๆ ของมันก็เหมือนเอ่อรถบรรทุกนะครับ คือขนส่งคอเลสเตอรอลจากตับเราเนี่ยไปส่งให้เซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกายเอาไปใช้งาน
ค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหามันคือ ถ้าไอรถบรรทุก แอล ดี แอล เนี่ยมันมีเยอะเกินไป หรือว่าคอเลสเตอรอลที่ต้องขนส่งมันเยอะเกินความต้องการของเซลล์ มันก็จะเหลือลอยเท้งๆอยู่ในกระแสเลือด แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเข้าไปแทรกซึม แล้วก็ไปสะสมตามผนังหลอดเลือดด้านใน กลายเป็นเอ่อคราบไขมันหรือที่เรียกว่า plaque นะครับ
อ๋อ ไอ้คราบไขมันนี่เองที่อันตรายที่ทำให้หลอดเลือดเราตีบได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พอมันสะสมนานๆเข้า หนาขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้หลอดเลือดแดงเรามันแข็งตัว ไม่ยืดหยุ่น แล้วก็ตีบแคบลงเรื่อยๆ เลือดก็ไหลผ่านไม่สะดวก ทีนี้ถ้าคราบไขมันเกิดแตก หรือมีลิ่มเลือดมาเกาะจนอุดตันหลอดเลือดสำคัญสำคัญๆอย่างที่ไปเลี้ยงหัวใจ ก็เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้
น่ากลัวจัง
หรือถ้าไปอุดตันที่สมอง ก็เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบตันนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไม แอล ดี แอล สูงๆ มันถึงอันตราย
แล้วในบทความเหมือนจะพูดถึง แอล ดี แอล อีกชนิดที่ร้ายกว่าเดิมด้วยนะคะ ที่เรียกว่า เอส ดี แอล ดี แอล หรือ Small Dense แอล ดี แอล มันคืออะไรเหรอคะ
อ๋อครับ ใช่ครับ เอส ดี แอล ดี แอล เนี่ย มันเป็น แอล ดี แอล ชนิดย่อยๆ ที่มีขนาดเล็กกว่าปกติ แล้วก็หนาแน่นกว่า ด้วยความที่มันเล็กนี่แหละครับ มันเลยแทรกซึมเข้าไปในผนังหลอดเลือดได้ง่ายกว่า แอล ดี แอล ทั่วไป และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันถูก oxidize oxidize ได้ง่ายกว่าด้วย
Oxidize
ครับ คือพอ แอล ดี แอล มันถูก oxidize เนี่ย มันจะยิ่งกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ แล้วก็เร่งกระบวนการสร้างคราบไขมันในหลอดเลือดให้เร็วขึ้นไปอีก ดังนั้นเนี่ย คนที่มี เอส แอล ดี แอล สูง ก็จะยิ่งมีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจสูงกว่าคนที่มี แอล ดี แอล ปกติ แม้ค่า แอล ดี แอล รวมอาจจะเท่ากันก็ตามครับ
โห เข้าใจเลยค่ะ มันมีรายละเอียดซับซ้อนกว่าที่คิดนะคะเนี่ย งั้นมาดูฝั่งดีบ้างคะ เอช ดี แอล หรือ High Density Lipoprotein ทำหน้าที่อะไรคะ ถึงได้ชื่อว่าเป็นไขมันดี
ครับ เอช ดี แอล นี่หน้าที่ตรงข้ามกับ แอล ดี แอล เลยครับ คือถ้า แอล ดี แอล เป็นรถบรรทุก เอช ดี แอล ก็เหมือนเอ่อรถเก็บขยะนะครับ
รถเก็บขยะ
ใช่ครับ มันจะคอยเก็บกวาดคอเลสเตอรอลส่วนเกินตามหลอดเลือด ตามเนื้อเยื่อต่างๆ กลับไปส่งให้ที่ตับ เพื่อให้ตับนำไปกำจัดทิ้ง เพราะฉะนั้นการที่เรามีระดับ เอช ดี แอล สูงๆ เนี่ย มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล ไปสะสมเป็นคราบไขมันได้ง่าย แล้วก็ยังช่วยลดการอักเสบ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจกับหลอดเลือดได้ด้วย ร่างกายเราก็สร้างเองได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็การกินอาหารไขมันดีๆ ก็ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ได้ครับ
สรุปง่ายๆก็คือ เอช ดี แอล ยิ่งสูงยิ่งดี แอล ดี แอล ยิ่งต่ำยิ่งดี แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องรู้จักคือไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมคะ ตัวนี้ล่ะค่ะบทบาทคืออะไร
ครับ ไตรกลีเซอไรด์ triglycerides อันนี้เป็นไขมันอีกชนิดที่ร่างกายใช้เป็นแหล่งพลังงานสำรองหลักเลย คือพลังงานส่วนเกินจากอาหารที่เรากินเข้าไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไขมันโดยตรง หรือแม้แต่พวกแป้งน้ำตาลที่มันเกินความจำเป็นเนี่ย ร่างกายก็จะเปลี่ยนรูปมัน แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในเซลล์ไขมันในรูปของไตรกลีเซอไรด์นี่แหละครับ พอถึงเวลาที่ร่างกายต้องการพลังงาน เช่น ระหว่างมื้อ หรือตอนเราออกกำลังกาย ร่างกายก็จะดึงไตรกลีเซอไรด์ที่เก็บไว้ออกมาใช้
แต่ถ้าเก็บไว้เยอะไปก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน
แน่นอนครับ ถ้าระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดมันสูงเกินไปเนี่ย ก็สัมพันธ์กับความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองที่เพิ่มขึ้นเหมือนกัน นอกจากนั้นยังอาจจะนำไปสู่ภาวะตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน หรือว่าเกิดไขมันพอกตับได้ด้วยครับ ดังนั้นการควบคุมไตรกลีเซอไรด์ก็สำคัญไม่แพ้คอเลสเตอรอลเลยครับ
พอเห็นภาพรวมไขมันแต่ละชนิดแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วระดับเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าสูงหรือต่ำไปคะแล้วสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ค่าพวกนี้มันผิดปกติมาจากอะไรได้บ้าง
ครับ ตามข้อมูลในบทความ ค่าอ้างอิงทั่ว ๆ ไปนะครับ ซึ่งอาจจะต่างกันเล็กน้อยในแต่ละแลบ คอเลสเตอรอลรวมก็ควรจะน้อยกว่า สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ส่วน แอล ดี แอล ที่เป็นตัวร้ายควรน้อยกว่า ร้อย แต่ถ้าเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปนี่ก็ถือว่าเริ่มสูงแล้วครับ เอช ดี แอล ตัวดีเนี่ยผู้ชายควรจะมากกว่า สามสิบห้า ผู้หญิงควรจะมากกว่า สามสิบ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ถือว่าน้อยไปหน่อย สุดท้ายไตรกลีเซอไรด์ควรน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิน สองร้อย ก็ถือว่าสูงแล้วครับ
ค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ค่าพวกนี้มันผิดปกติไป ก็มีทั้งจากพฤติกรรมของเราเองเลยครับ เช่นการกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์ แล้วก็น้ำตาลสูงๆ
อืม
การไม่ค่อยออกกำลังกาย การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป พวกนี้เกี่ยวหมด แล้วก็มีปัจจัยอื่น ๆ ที่เราอาจจะควบคุมยากหน่อย เช่น เรื่องกรรมพันธุ์ อายุที่มากขึ้น หรือว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่น เบาหวาน ความดันสูง ภาวะอ้วน หรือว่าต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ พวกนี้ก็ส่งผลได้ครับ
ฟังดูแล้วปัจจัยเสี่ยงก็มีทั้งที่เราควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้เนาะ แต่เรื่องที่เราพอจะจัดการเองได้ก็คือเรื่องพฤติกรรม โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน ซึ่งก็เป็นหัวข้อหลักที่เราจะคุยกันวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย ถึงแม้จะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยในการจัดการระดับไขมันในเลือด โดยภาพรวมเลยนะครับ ก็คือลดไขมันอิ่มตัว ลดไขมันทรานส์ ลดน้ำตาล ลดแอลกอฮอล์ แล้วก็ต้องเพิ่มการออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆ ก็สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ งดสูบบุหรี่ พักผ่อนให้พอ จัดการความเครียดพวกนี้ช่วยได้หมดเลยครับ
เป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ตามข้อมูลที่บทความรวบรวมมา มีอาหารต้องหลายอย่างเนี่ยค่ะ ที่น่าสนใจมาก ๆ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากกลุ่มไหนดีคะ
ได้ครับ เราลองจัดกลุ่มอาหารตามกลไกหลักๆ ที่มันเข้าไปช่วยจัดการไขมันกันนะครับ กลุ่มแรกเลยที่สำคัญมากๆ แล้วบทความก็เน้นย้ำเลยคือ กลุ่มอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม ครับ
โอเมก้า สาม นี่นึกถึงปลาทะเลน้ำลึกเลยค่ะ แซลมอน ทูน่า ซาดีนอะไรพวกนี้
ถูกต้องครับ ปลาพวกนี้เป็นแหล่งโอเมก้า สาม ชั้นดีเลย โดยเฉพาะชนิดที่ชื่อ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ซึ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะครับ ต้องได้จากอาหาร มีงานวิจัยเยอะมากเลยครับ ที่สนับสนุนว่าโอเมก้า สาม เนี่ยช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ได้ดีมากๆ แล้วก็อาจจะช่วยลด แอล ดี แอล ได้บ้าง นอกจากนั้นยังมีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบทั่วร่างกาย แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดได้ด้วย ซึ่งดีต่อหัวใจกับหลอดเลือดโดยตรงเลย
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจนะครับ คือในบทความเนี่ยเขายังบอกด้วยว่า ปลาน้ำจืดของไทยเราอย่างเช่น ปลาช่อน ปลาสวาย หรือแม้แต่ปลาทูเนี่ยก็มีโอเมก้า สาม ไม่น้อยเลยนะครับ
จริงเหรอคะ ดีจัง
ครับ เป็นทางเลือกที่ดีมาก หาซื้อง่าย ราคาเข้าถึงง่ายกว่าด้วยครับ
เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับคนไทย แล้วนอกเหนือจากปลา มีแหล่งโอเมก้า สาม จากพืชที่น่าสนใจในบทความไหมคะ
มีครับ บทความพูดถึงเมล็ดเจีย chia seed กับเมล็ด flax flaxseed สองตัวนี้เป็นแหล่งโอเมก้า สาม จากพืชที่เรียกว่า เอ แอล เอ Alpha Linolenic Acid ถึงแม้ร่างกายจะต้องเอาไปเปลี่ยนเป็น อี พี เอ ดี เอช ที หนึ่งก่อนใช้ แต่ก็ถือเป็นแหล่งที่ดีครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยทานปลา
อืม
ที่น่าทึ่งคือข้อมูลเขาบอกว่าเมล็ดเจียเนี่ย ถ้าเทียบน้ำหนักกันแล้ว มีโอเมก้า สาม สูงกว่าปลาแซลมอนถึง แปด เท่าเลยนะครับ
โหไม่น่าเชื่อ
ครับ นอกจากโอเมก้า สาม แล้ว ทั้งเมล็ดเชียทั้งแฟลกซ์เนี่ยยังมีใยอาหารสูงมากๆด้วย ซึ่งก็ช่วยเรื่องขับถ่ายแล้วก็ช่วยชะลอการดูดซึมไขมันได้อีกทางหนึ่ง มีข้อควรจำนิดนึงคือเมล็ดแฟลกซ์เนี่ยควรกินแบบที่บดแล้วนะครับ ร่างกายถึงจะดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่ากินเป็นเมล็ดเมล็ด
ค่ะ ได้ความรู้ใหม่เลยขอบคุณค่ะ ถัดจากกลุ่มโอเมก้า สาม แล้วอีกกลุ่มที่บทความให้ความสำคัญมากๆเลย ก็คือกลุ่มอาหารที่มีใยอาหารสูง โดยเฉพาะชนิดที่ละลายน้ำได้ใช่ไหมคะ มันทำงานยังไงเหรอคะ
ใช่ครับ ใยอาหารชนิดละลายน้ำหรือ soluble fiber เนี่ย คุณสมบัติพิเศษของมันคือ พอลงไปในลำไส้เราแล้ว มันจะดูดน้ำแล้วพองตัวกลายเป็นเจลข้นๆ คล้ายๆ ฟองน้ำนะครับ
ฟองน้ำ
ครับ ซึ่งไอ้เจลฟองน้ำนี่แหละ มันจะเข้าไปช่วยดักจับน้ำดี ซึ่งร่างกายสร้างจากคอเลสเตอรอล แล้วก็ดักจับคอเลสเตอรอลจากอาหารที่เรากินเข้าไปด้วย ไม่ให้นั่นถูกดูดซึมกลับเข้าเลือด แต่จะพาขับถ่ายออกมากับอุจจาระแทน พอร่างกายสูญเสียน้ำดีไป ตับก็ต้องไปดึงเอาคอเลสเตอรอลในเลือดมาสร้างน้ำดีเพิ่มขึ้น มันก็เลยเป็นการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดทางอ้อมอะครับ
อ๋อ เข้าใจกลไกแล้วค่ะ แล้วอาหารเด่นๆ ในกลุ่มนี้ที่บทความพูดถึงมีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้เด่นมากๆเลยก็คือข้าวโอ๊ตครับ
ข้าวโอ๊ตนี่ได้ยินบ่อยเลยค่ะว่าช่วยลดคอเลสเตอรอล
ครับ เพราะว่าในข้าวโอ๊ตเนี่ยมีใยอาหารละลายน้ำชนิดพิเศษที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนสูงมาก ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นฟองน้ำดักจับคอเลสเตอรอลอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้เลย นอกจากนั้นเนี่ยในข้าวโอ๊ตยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะตัว ชื่อว่าอะเวนานทรามายที่ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด แล้วก็อาจจะช่วยควบคุมความดันโลหิตได้ด้วย อีกตัวในกลุ่มธัญพืชไม่ขัดสีที่บทความพูดถึงก็คือข้าวกล้องครับ ซึ่งก็มีใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุที่ดีต่อการควบคุมไขมัน แล้วก็น้ำตาลเช่นกัน
แล้วถ้าเป็นพวกผลไม้ล่ะคะ มีตัวไหนที่เด่นเรื่องใยอาหารละลายน้ำบ้างคะ
บทความพูดถึง Apple ครับ แอปเปิลนี้อุดมไปด้วยใยอาหารละลายน้ำอีกชนิด ที่ชื่อว่าเพกติน ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆเบต้ากลูแคนเลย คือช่วยดักจับแล้วก็ขับคอเลสเตอรอลออกไป แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ด้วย กล้วยก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ มีเพกตินเหมือนกัน แต่จุดเด่นอีกอย่างของกล้วยเลยคือ มีโพแทสเซียมสูงมาก ซึ่งสำคัญต่อการรักษาสมดุลความดันโลหิต ช่วยให้หลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้นครับ
ผลไม้ตระกูลส้มอย่างส้ม ส้มโอ มะนาว พวกนี้ก็อยู่ใน list ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลุ่มนี้ก็มีเพกตินช่วยลดคอเลสเตอรอลเหมือนกัน แล้วก็ยังมีสารสำคัญอีกกลุ่มคือ citrus bioflavonoid พวกนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลยครับ ช่วยปกป้องหลอดเลือด ลดการอักเสบ แล้วก็อาจจะไปยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลได้ด้วย
อือหือ
แล้วก็อย่าลืมกลุ่มผักใบเขียวเข้มนะครับ เช่นพวกคะน้า ผักโขม บรอกโคลี พวกนี้ก็ใยอาหารสูง แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอย่างลูทีน ซีแซนทีน ที่ช่วยปกป้องหลอดเลือดจากความเสียหายได้ครับ
ดูเหมือนว่าแค่เน้นกินอาหารที่มีโอเมก้า สาม กับใยอาหารสูงๆนี้ก็ช่วยได้มากแล้วนะคะ แต่ในบทความยังมีกลุ่มอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ เช่น กลุ่มที่มีสารออกฤทธิ์เฉพาะหรือสารต้านอนุมูลอิสระเด่น
ถูกต้องครับ กลุ่มนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ตัวแรกที่เด่นมากคือกระเทียมครับ
ๆ กระเทียมสด
ครับ บทความระบุว่าสารสำคัญในกระเทียมคืออะลิซิน ซึ่งสารตัวนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราไปทุบ สับ หรือเคี่ยวกระเทียมสดๆ ให้เซลล์มันแตกนะครับ มีงานวิจัยสนับสนุนว่า สารตัวนี้ช่วยลดได้ทั้ง แอล ดี แอล แล้วก็คอเลสเตอรอลรวม แถมยังอาจจะช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล หรือไขมันดีได้ด้วย นอกจากนั้นยังช่วยลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด แล้วก็อาจจะช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วยครับ
โหประโยชน์เยอะเลย แต่ต้องทุบๆ สับๆ ก่อนนะคะ แล้วพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ล่ะคะ พวกนี้สีสวยๆ ทั้งนั้นเลย น่าจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแน่
ใช่เลยครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อย่างสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ พวกนี้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มโพลีฟีนอล โดยเฉพาะสารกลุ่มแอนโทไซยานิน ที่ให้สีม่วงๆ แดงๆ สดๆ เนี่ยแหละครับ สารพวกนี้ช่วยลดการอักเสบได้ดีมาก ช่วยปกป้องผนังหลอดเลือดเราจากความเสียหาย แล้วก็มีส่วนช่วยควบคุมระดับ แอล ดี แอล แล้วก็น้ำตาลในเลือดได้ด้วยครับ
ๆ อีกตัวที่ฮิตมากในหมู่คนรักสุขภาพคือน้ำมันมะกอกค่ะ โดยเฉพาะแบบ extra virgin
ครับ น้ำมันมะกอกชนิด extra virgin เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องอุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว หรือ เอ็ม ยู เอฟ เอ โดยเฉพาะตัวที่ชื่อกรดโอเลอิก ซึ่งเด่นเรื่องการช่วยลด แอล ดี แอล แล้วก็เพิ่ม เอช ดี แอล นอกจากไขมันดีแล้วเนี่ย ในน้ำมันมะกอกยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างพวกโพลีฟีนอล และก็วิตามิน E ที่ช่วยต้านการอักเสบ แล้วก็ช่วยปกป้อง แอล ดี แอล ไม่ให้ถูกออกซิไดซ์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดคราบไขมันอย่างที่บอกไปตอนต้นครับ
พูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระสีแดง ๆ อย่างไลโคปีน ก็นึกถึงมะเขือเทศเลยค่ะ
แม่นแล้วครับ มะเขือเทศเนี่ยเป็นแหล่งไลโคปีนชั้นเยี่ยมเลย เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ๆ ช่วยลดความเสี่ยงที่ แอล ดี แอล จะถูกออกซิไดซ์แล้วก็ไปเกาะตามผนังหลอดเลือด
อืม
มีข้อสังเกตที่น่าสนใจคือ การนำมะเขือเทศไปปรุงให้สุกนะครับ โดยเฉพาะปรุงร่วมกับไขมันดีเล็กน้อย เช่น เอาไปผัดกับน้ำมันมะกอก จะช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมไลโคปีนได้ดีขึ้นกว่ากินสดๆอีกนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ครับ แล้วในมะเขือเทศก็ยังมีโพแทสเซียมกับใยอาหารอยู่ด้วย
แม้แต่เครื่องดื่มอย่างชาเขียวก็มีประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
มีครับ ชาเขียวเนี่ยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มฟลาโวนอยด์ โดยเฉพาะตัวที่ดังมาก ๆ ชื่อว่า อี จี ซี จี Epigallocatechin gallate ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงมาก งานวิจัยชี้ว่าสารในชาเขียวเนี่ยช่วยยับยั้งการเกิดออกซิเดชันของ แอล ดี แอล ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในลำไส้ แล้วก็อาจจะช่วยให้หลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้นด้วยครับ
โห ครบเครื่องมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้มีกลุ่มที่เน้นเรื่องไขมันดีโดยตรงอีกไหมคะ
มีครับกลุ่มแรกเลยคือบรรดาถั่วเปลือกแข็งต่างๆ เช่นอัลมอนด์ วอลนัท พิสตาชิโอ แมคคาเดเมีย ถั่วพวกนี้เป็นแหล่งรวมของไขมันดีเลยครับ ทั้งไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ยูฟา และก็ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน พี ยู เอฟ เอ ซึ่งช่วยลด แอล ดี แอล ได้ดีมาก นอกจากไขมันดีแล้ว ยังมีโปรตีน ใยอาหาร วิตามิน อี แมกนีเซียม และก็สารพฤกษเคมีอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย ที่ช่วยต้านการอักเสบ และก็ดีต่อสุขภาพหัวใจโดยรวม
ค่ะ
บทความยังอ้างอิงข้อมูลด้วยนะครับว่า การกินถั่วเปลือกแข็งเป็นประจำ อย่างน้อยสัก ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับยุคนี้คืออะโวคาโด
ใช่เลยค่ะ ฮิตมาก
ครับอะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้ที่พิเศษมาก ๆ คืออุดมไปด้วยไขมัน แต่เป็นไขมันดี ชนิดไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว เอ็ม ยู เอฟ เอ เป็นหลักเลย ซึ่งก็มีส่วนช่วยลดทั้ง แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ได้ดีมาก พร้อม ๆ กับอาจจะช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ได้ด้วย แถมยังอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหารแล้วก็มีโพแทสเซียมสูง ช่วยเรื่องความดันอีกต่างหาก ไม่แปลกใจที่แพทย์มักจะแนะนำให้กับผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงอยู่บ่อยๆ ครับ
โอ้โห ฟังมาทั้งหมดนี่เห็นภาพเลยค่ะว่ามีอาหารจากธรรมชาติหลากหลายชนิดมาก ๆ เลยที่ส่งผลดีต่อระดับไขมันในเลือดของเรานะคะ ถ้าจะให้สรุปเป็นแนวทางปฏิบัติง่าย ๆสำหรับท่านผู้ฟังว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยควรจะเน้นเพิ่มอะไร ลดหรือปรับเปลี่ยนอะไรในการกินบ้างคะ
ได้ครับ สรุปง่ายๆ ตามแนวทางที่ได้จากบทความเลยนะครับ สิ่งที่ควรลดอันดับแรกเลยคือลดการกินไขมันอิ่มตัวสูงๆ เช่น เนื้อสัตว์ติดมัน หนังสัตว์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์นมแบบไขมันเต็มส่วน แล้วก็แน่นอนของทอดต่างๆ และที่สำคัญมากๆ คือไขมันทรานส์ อันนี้ต้องพยายามเลี่ยงเลย มักจะซ่อนอยู่ในพวกเบเกอรี่ คุกกี้ เค้ก มาการีน ครีมเทียม อาหารแปรรูปสำเร็จรูปต่างๆ ต้องอ่านฉลากดีๆ ครับ
ค่ะ
นอกจากไขมันแล้ว การลดน้ำตาลส่วนเกินก็สำคัญมากนะครับ ทั้งจากเครื่องดื่มหวานๆน้ำอัดลม น้ำผลไม้สำเร็จรูป ขนมหวานต่างๆ เพราะน้ำตาลที่เกินเนี่ย ร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์สะสมไว้ครับ
อ๋อ น้ำตาลก็เกี่ยว
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ สิ่งที่ควรปรับเปลี่ยนก็คือการเลือกใช้น้ำมันในการปรุงอาหารครับ พยายามเลือกใช้น้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่า แทนน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัวสูง หรือน้ำมันปาล์มที่ใช้ซ้ำๆ แต่ก็ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าดีแล้วจะใส่เยอะๆได้
ค่ะ เข้าใจค่ะ
สิ่งที่ควรเพิ่ม อันเนี้ยก็คือเพิ่มการบริโภคอาหารในกลุ่มต่างๆ ที่เราคุยกันไปนี่แหละครับ เน้นความหลากหลายเข้าไว้ ทั้งปลา โดยเฉพาะปลาทะเล ปลาไทยที่มีโอเมก้า สาม ธัญพืชไม่ขัดสีอย่างข้าวโอ๊ตข้าวกล้อง ถั่วเปลือกแข็งต่างๆ เมล็ดพืชอย่างเมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์ ผักใบเขียว ผลไม้สด โดยเฉพาะตระกูลเบอร์รี่ แอปเปิล กล้วย ส้ม รวมถึงพวกกระเทียม มะเขือเทศ อะโวคาโดด้วยครับ พยายามกินให้หลากหลายเข้าไว้
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ เห็นภาพเลยว่าการใส่ใจเรื่องอาหารที่เรากินเข้าไปทุกวันเนี่ยมีผลอย่างมากจริง ๆ ต่อการจัดการระดับไขมันในเลือด ซึ่งก็เป็นหัวใจสำคัญของการดูแลสุขภาพหัวใจและสมองของเราในระยะยาวเลยนะคะ การเลือกกินอาหารกลุ่มต่างๆ ที่เราเจาะลึกกันไปวันนี้ ก็ถือเป็นเครื่องมือดีๆ ที่เราทุกคนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
ใช่ครับ และสิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำอีกครั้งก็คือ การปรับเปลี่ยนเรื่องอาหารเนี่ยมันจะได้ผลดีที่สุดเลยนะครับ เมื่อเราทำควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านอื่น ๆ ที่เราพูดถึงไปตอนต้นด้วย ทั้งเรื่องการออกกำลังกายสม่ำเสมอ การควบคุมน้ำหนักตัว การไม่สูบบุหรี่ การจำกัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็การจัดการความเครียด คือทุกอย่างมันต้องทำควบคู่กันไปนะครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดต่อสุขภาพโดยรวมของเรา
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อยค่ะว่า นอกเหนือจากการที่เราจะพยายามเลือกกินอาหารเพื่อสุขภาพ ทีละอย่างอย่างตาม list ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ถ้าเราลองปรับมุมมองให้กว้างขึ้นอีกนิด โดยหันมาให้ความสำคัญกับการกินอาหารที่มาจากธรรมชาติให้มากที่สุด ลดการแปรรูปให้น้อยที่สุด หรือที่เขาเรียกว่า whole food diet นะคะ มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องไขมันในเลือด แต่ยังอาจจะส่งผลดีต่อสุขภาพองค์รวมในระยะยาวอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงได้หรือเปล่า ลองเก็บคำถามนี้ไปขบคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ